สวัสดีค่ะทุกๆคนมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ ในช่องพากินแซ่บ ชาแนล ค่ะ วันนี้เราก็ได้น้องชายของเรามากินด้วยอีกแล้วนะคะ
สวัสดีครับมาอีกแล้วครับวันนี้นะครับพบกับข้าวมันไก่กี่กิโลนะ
5 กิโล ค่ะ วันนี้เราก็ได้ข้าวมันไก่นะคะ น้ำจิ้มสูตรเด็ดเลยค่ะ มาค่ะทุกคนไปกินด้วยกันเลยค่ะ
ยอด
เอาเลย จัด
มับเขาให้ลูกบิด
น้ำจิ้ม
โรยเลยเหรอ
ราดก่อน จัดเลย
วันนี้เจ๊พาอุตส่าห์ลงมือทำข้าวมันไก่เองเลยนะเนี่ย
สุดฝีมือนะคะ
สุดยอดเลย ขอตักแบ่งได้ไหม
กินก่อนนะ
ขอกินแบบเปล่าๆก่อนนี่ คำใหญ่ๆโตๆ หมดไหมเนี่ย
<laughs> เรามีน้ำซุปด้วยนะคะ
ไก่นุ่มอ่ะ
ไงอร่อยไหม
นี่ไม่ต้องจิ้มไม่ต้องราดน้ำจิ้มก็อร่อยเนี่ย น้ำซุปแบบน้ำซดอย่างนี้ได้ปะ
ได้จับเลยนะ เอามั่งนะคะทุกคน
สุดยอด นี่คือ ข้าวมันไก่ ปากซอยหนึ่งกระทิงแดง ในตำนานเปิด3 วันเจ๊ง
ให้เยอะไปหน่อยนะคะ ของผม มากินด้วยกันเลยค่ะ ขอบคุณ
นี่เราจะต้องตักข้าวมาก่อน ตักข้าวมาไว้ตรงนี้ ปึ๊บ ให้มันน่อง ดึงน่องออกมา
กัดเลย
อันนี้ขอเลยน่องหนึ่งได้ปะ
จัดไปเลยค่ะ
จัดไป นี่ครับ หนึ่งน่อง ขอท่อนนี้แล้วกัน
มากค่ะฮะ
เผื่อน่องเจ๊อยากกิน นี่ครับ ขอยืมน้ำจิ้มนี่ได้ไหมสดๆราดอุ้ย ราดไปเลยนะครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เรากินกันแบบว่าไก่นี่แบบเด็ดๆไปเลย
ร้อนหนึ่งไก่
แซ่บ แซ่บเจ๊
อืม อืม อืม
สุดยอด น้ำซุปตาม
เราเน้นเนื้อ
ขอชิมด้วย สุดยอด ไก่นี่คือก็ต้มเองใช่ไหม
ต้มเองค่ะ
นี่ถ้าใคร มาเมื่อประมาณ1 ปีที่แล้วนี่จะเจอกับร้านข้าวมันไก่ อยู่ในซอยกระทิงแดงซอยแรกเลยนะครับ
ขายดีมากค่ะร้านนั้นอ่ะ
ขายดีมาก นะครับ
เดี๋ยวหลังเราจะทำเราจะมีวิธีการทำให้ดูนะคะถ่ายให้ดู โอเค
มาวันนี้เราต้องชนแก้วกันหน่อย
กับหนึ่งเดี๋ยวค่อยชนได้ไหม เข้าปากกัน
ข้าวอ่ะข้าวมันไม่แข็งไปข้าวพอดี
ไม่มันด้วยนะมัน
ไม่มันด้วย ชนก่อน ไม่เช่นเคย แก้วระดับโรงแรม
ไฮโซจับไงวะ นี่ค่ะผม
แต่ที่สำคัญมันจะต้องมี ในส่วนของเครื่องใน บอกเลยว่าที่นี่ เจ๊ต้มเองหมดนี่ เน้นๆตับ นะ
เครื่องในไม่ขาว
แล้วก็เทด้วยน้ำจิ้ม อร่อย ครับเขาให้ อันนี้ฝั่งนี้คือ ข้าวและเครื่องในฝั่งนี้คือไก่ก็ ตรงๆทางอ้อมไม่ต้องอ้อม
อันนี้ราดไปแล้วนะ
ผักชีเราก็แบบยัดแบบ ใหญ่ๆไปเลย
อืม
แตงกวาตาม ปกติข้าวมันไก่อ่ะ จะกินแตงกวา แต่ว่าอันนี้มี ถูก
หัว
สุดยอดเลยท่าน กินหมดนี่ต้องไปวิ่ง10 กิโลนะ
ลงเหรอ
ฮะ ขึ้น
อืม
เนื้อไก่นี่ยังไงนุ่มไหม
เนื้อไก่นุ่มมาก เล่นเอาสตาร์กล้องเราแบบน้ำลายสอเลยตอนนี้
อืม เดี๋ยวกินแบบ
มับ
อืม
คำเล็กไป
อืม
คำเล็กไป <laughs> ดูนี่ดู รุ่นใหญ่เขากินกันเนี่ย
อืม
มับ มับ เนี่ย ตามเรื่องเนื้อไก่ เด็ดมาจากน่องเลย
อืม
แต่กลัว
กว่า
เคี้ยวอยู่พูดไม่ได้ ทน ซุป
โหรุ่นใหญ่จริงๆค่ะดูถ้วย
<chuckles> อืม คาดว่าจะเปิดอีกใช่ไหมร้านข้าวมันไก่ครับ
อืม
ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
รอสถานการณ์ดีก่อนนะคะ
โอ้ยอีกนานนะครับผม
คนยังไม่ได้เปิด
<chuckles> ไก่จะหมดแล้วแต่ว่าข้าวยังไม่ยุบเลยข้าวนี่ต้องแบบทีเดียวนะ วับนะ สองคำไปเลย
เอาไปเอ็ด รุ่นใหญ่จริงค่ะทุกคน
<chuckles> ตอนแรกจะทำไก่ทอดนะแต่ว่าน้ำมันไม่มี <chuckles> ขี้เกียจออกไปซื้อ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ชนก่อน
อะไรวะ จัดต่อ มาชนแก้ว
อันนี้เป็น ชาลิปตันนะครับ อันนี้เป็นไวน์แดง
ราคาทุกคน เราก็อิ่มแล้วเนาะเดี๋ยวไปกินข้างนอกต่อ <laughs>
เราจะไปกินต่อข้างนอกต่อ <laughs>
ถ้าใครชอบคลิปนี้เราสองคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราสองคน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย